รอคนเข้ามาก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นเครื่องแล้วนะครับ กำลังจะได้กลับประเทศไทยแล้ว
เน็ตเราดีหรือเปล่าอ่ะเราใช้เน็ตสนามบิน
เดี๋ยวสนามบินทุกคนโอเคไหมเนี่ยสนามบินโอเคไหมครับ
อุ้ย3,000 คนละ Hi
Hi hello
สวัสดีครับมีคนไทยอยู่ไหมครับ
มีคนไทยอยู่ไหมครับ
ฮัลโหลฮัลโหลมีคนไทยอยู่ไหม
มีคนไทยไหมครับ จะบอกว่าพรุ่งนี้เรามีไปงานพูม่า เขาบอกว่าตอนนี้คนลงทะเบียนแบบ
ยังไม่เยอะ
ยังไม่เยอะเลย คือทุกคนคิดว่าเราไม่ได้กลับไทยหรือเปล่า
พรุ่งนี้นะครับ MosBank มีอีเวนต์พูม่าที่ไอคอนสยาม
ไม่ใช่สยามเซ็นเตอร์
เอ้ย สยามเซ็นเตอร์ชั้น G
ตายแล้วผิดที่เลยนะ
สยามเซ็นเตอร์ชั้น G นะครับ
ใช่ครับ ก็พรุ่งนี้มาเจอกันนะครับ ใครที่ยังไม่ลงทะเบียนงานพูม่าเข้าไปลงทะเบียนเดี๋ยวนี้เลย
สวัสดีค่ะไทยแลนด์
<laughs>
สวัสดีครับผมพรุ่งนี้มีงานพูม่านะ
กำลังกลับไทยนะครับ มีใครลงทะเบียนพูม่าแล้วบ้างอ่ะ
มาหาหน่อยได้ไหมครับ พรุ่งนี้เป็นงานจ้างงานแรกๆของเราเลย
ใช่
คืองานของพูม่านะฮะที่สยามเซ็นเตอร์ชั้น G อย่าลืมมากันนะครับทุกคน
ใช่ครับ พรุ่งนี้แล้ว
เราจะแบกของไปแจกเด้อ
เออ
<laughs> จากที่แบบ ไม่ได้แจกมานานนะฮะ อย่าลืมนะครับทุกคนฝากบอกทีนะครับ
ใครคือได้ข่าวมาว่าคนลงทะเบียนไม่เยอะ เพราะว่าคนคิดว่าเราอ่ะ ไม่ได้กลับไทยแล้วอยู่สิงคโปร์หลายๆคนก็เหมือนทวีตกันว่าแบบไม่ได้กลับไทยแน่เลยอะไรอย่างนี้
ใช่จริงๆกลับนะฮะ
แล้วเนี่ยตอนเนี้ยเรากำลังจะขึ้นเครื่องแล้วทุกคน ตอนนี้คือขึ้นเครื่องปุ๊บถึงไทยพรุ่งนี้เราเจอกันเลย ใช่ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนอย่าลืมไปลงทะเบียนนะครับ
ใช่ฮะ
อยากเจอทุกคนมากเลย
ไว้เจอที่ไทยนะฮะทุกคน
ใช่ จะอุดหนุนพูม่าเป็นการขอบคุณ
โอ้โหย
มาเจอกันนะครับ
เราต้องขอบคุณพูม่าที่แบบจ้างเราเนาะ
ใช
เป็นงานแรกๆเลย
่ มิงกะลาบา มีใครจะมาเจอเราพรุ่งนี้ไหมนะ
เออ
ถ้าไม่มาคงน้อยใจ
อุ้ย แรงเกินนี่ โอเคครับทุกคนต้องมานะพรุ่งนี้งานพูม่านะฮะเพราะว่าเป็นงานจ้างงานแรกๆเลย เราจะพยายามตื่นแล้วก็ แต่งตัวน่ารักน่ารัก
เอ๊ะ เหมือนจะมี มอสร้อง
อะไร
ไม่รู้ ก็มีเซอร์ไพรส์นะครับ ใครที่มาก็ได้รับเซอร์ไพรส์แน่นอน ทุกคนต้องรีบไปแล้ว
ต้องไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบาย
มาเจอกันที่งานพูม่าพรุ่งนี้นะ
พรุ่งนี้นะครับผม กี่โมงแบงค์บอกไปดิ
ฉันจะไปเวลาไม่ได้อ่ะ
ประมาณเย็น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 ๆ
เย็นๆเป็นช่วงเย็นนะครับ ก็ใครที่สะดวกแล้วก็ว่างอยากมาเจอพวกเราก็มาได้นะ
เดี๋ยวแชร์ไปที่ IG นะครับผมที่ story นะฮะ
จริงๆ เราโพสต์IG ไปแล้วนะ
ใช่
ที่เราถ่ายด้วยกันที่สิงคโปร์
ใช่ โอเค บ๊ายบายนะฮะ
ใส่เสื้อสีขาว
ไว้เจอกันนะครับทุกคนที่งานพูม่าสยามเซ็นเตอร์ชั้น G ฮะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อย่าลืมนะ อย่าลืมนะ ฝากบอกด้วยนะ
4:30
6 โมง
อ๋อโมง
4 โมงครึ่งแหละอันนั้นแต่งหน้า
เอาละ
ใช่6 โมงนะครับผม บ๊ายบายนะครับ เจอกันนะคร
บ๊ายบาย
ับ